แล้วก็อีกคนหนึ่งผมเห็นข่าวนี้ตอนแรกนี่ผมแทบจะไม่เชื่อเลยนะ เนี่ยในออนไลน์ตอนนี้ทำแบนเนอร์เนี่ยแชร์กัน
โอ้แซวกันละค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แฟนจ๋าเรามาแล้วจ้า มาไหนล่ะคะ เอามาลุ้นกันหน่อยซิมาไหนล่ะ
ไปรวมไทยสร้างชาติไง
โอ้โห
ที่เป็นกระแสข่าวนะฮะ
ค่ะ
วันก่อนเนี่ยคนไปสัมภาษณ์หัวหน้าพรรคคุณพีรพันธ์
ค่ะ
คุณพีรพันธ์บอกว่ายังไม่ 100% นะยังไม่ 100% แต่ข่าวออกมาเนี่ยโอ้โหบอกว่าเนี่ย คุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุนะอุตรดิตถ์
ค่ะ
เตรียมย้ายไปรวมไทยสร้างชาตินะ ซึ่งถ้าใครติดตามการอภิปรายของพี่เขานะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ย ด่าลุงตู่ด่าลุงป้อมนะ
แกชัดเจนมากนะ
โอ้โหแล้วถึงขั้นท่านผู้ชมคงจำได้
ค่ะ
ท้ายิงกับลุงตู่หน้าวัดพระแก้วจำได้ไหม
เออ <laughs> จำได้
นี่เป็นคนนี้แหละเดี๋ยวเราย้อนไปดูสีสันของแกนะฮะ
ค่ะ
เมื่อผมได้สั่งลา กับลูกๆแล้ว ผมอยากเจอท่าน ที่หน้าวัดพระแก้ว เราเตรียมกระสุนไปคนละนัดเลยต่างคนต่างแลกยิงกันดูเลย นะเพื่อพิสูจน์ว่าท่านจงรักภักดีเอาอย่างนั้นเลยนะครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตครับ ท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ
ผมขออนุญาตครับ
ครับอันนี้ผม
ไม่ต้องเตรียมกระสุนนะครับเพราะผมเห็นปืนของท่านแล้วว่า
ครับ
ปืนของท่านเล็ก ไม่ต้องมายิงกันครับ
ไม่เป็นล้อเล่นกันครับ
คืออย่างนี้ครับท่านประธานครับอย่ามาดราม่าในสภาทำไม่ได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวผม
แล้วมาท้ายิงกันอีก
จะขอร้อง ศรัณย์วุฒิครับ
ให้ถอนนะครับ
ผมได้ขอร้องตั้งแต่ต้นขอร้องว่าอย่าท้ากรุณาถอนคำท้าทายเถอะครับ ครับไม่ฉะนั้นแสดงความกลัวของเรามากไป
ครับ ท่านประธานฮะไม่ได้แสดงความกลัวหรอกถ้ากลัวไม่กล้าอภิปรายแต่ว่าผมถอนด้วยความเคารพท่านประธานนะฮะแต่ไม่ได้ถอนเพราะใครบางคน
ครับ ครับอย่าไปท้าครับท่านนะ ครับผม ครับ
นะครับคนอย่างศรัณย์วุฒิมันไม่เคยกลัวใครครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ก็ที่จริงรับปากจะปรึกษาเรื่องเวลาแต่ท่านรัฐนะผมขออนุญาตเพราะ เป็นเวลาของรัฐบาล ผมขอรัฐบาลได้แถลงได้ตอบก่อนแล้วผมเมื่อเขาจบแล้วจะหารือเรื่อง
เนี่ย เป็นไง ลีลาพี่เขา
เพื่อพิสูจน์ว่าจงรักภักดี
ท้ายิงกับลุงตู่หน้าวัดพระแก้วเลยปืนคนละกระบอก แต่ถ้าไปรวมไทยสร้างชาติจริง ลุงตู่รออยู่แล้วนะ คุณ พี่ศรัณย์วุฒิ พี่ต้องเอาปืนไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
แต่เป็นปืนฉีดน้ำ
อ๋อ
นี่ใกล้สงกรานต์ไปรดน้ำดำหัวลุงตู่
ใกล้สงกรานต์ ขอโทษซะอย่างนี้แหละค่ะ <laughs>
เอาปืนฉีดน้ำไปด้วยไม่ใช่ปืนจริง ถ้าแบบนี้นะถ้าย้ายไปรวมไทยสร้างชาติจริงนะแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณศรัณย์วุฒิเนี่ยอภิปรายมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะแกบอกถูกปิดกั้นการอภิปราย
ค่ะ
นะทวงถามจุดยืนพรรคเพื่อไทยเลย
อืม
จวกพรรคเพื่อไทยด้วยนะตอนนั้นนะ
ค่ะ
จริงๆก็มีเขาลางเหมือนกันนะว่ามีความขัดแย้งกันอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวลองย้อนไปดูนะฮะ
กราบเรียนท่านประธานครับวันนี้ผมทำหน้าที่เพื่อปวงชนชาวไทยและผมก็ใช้เวลาน้อยมากเท่าที่ผมจะเหลือจากของพรรคเพื่อชาติครับขออนุญาตท่านประธานขอใช้เอกสิทธิ์ด้วยครับทั้งที่เวลาฝ่ายค้านเหลือเยอะมากเลยนะครับ
ผมคิดว่า
อภิปรายพร่ำเพรื่อก็ยังทำได้ผมกราบขอประทานอภัยท่านประธานด้วยนะครับ
ผมแนะนำให้หารือกับท่านผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านครับ
แล้วถ้าเขาไม่ยอมแล้วครับท่านประธานนะ
ผมก็บังคับเขาไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าสภาแห่งนี้ขาดความศักดิ์สิทธิ์เลยผมจะพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีกับประเทศชาตินี้ทำไม่ได้แล้วพรรคเพื่อไทยปิดกั้นแบบนี้อุดมการณ์จะเหลือเหรอครับกราบเรียนท่านประธานนะครับเจ็บปวดมากนะครับทำการบ้านมาท่านดูสิครับเนี่ยเอกสารเต็มไปหมดเลยแล้วผมก็กะว่าถ้าไม่ให้เนี่ยผมจะเอาออกพัก
ยังครับเดี๋ยว
90% เหลือ 10% ก็ยังไม่ได้อภิปรายแบบนี้จะทำได้ยังไงล่ะครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ครับเดี๋ยว ไปหารือ
ศรัณย์วุฒิถูกปิดกั้นไม่ให้อภิปรายทั้งที่ทำการบ้านมาอย่างดีนี่คืออุดมการณ์พรรคเพื่อไทยครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ คราวที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คราวนั้นจะมีการยึดอำนาจกันในสภา
วันนี้
ถ้าการครั้งนั้นทำสำเร็จนะครับ
เพราะว่า
ก็ไม่พ้นนะครับ
ดูคดี
บิ๊กตู่ก็จะต้องถูก หักดิบในสภาแห่งนี้
ใช่
บิ๊กป้อมจะมาเป็นนายกแทนเพราะมีการจับมือกับขั้วฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยแล้ว
เหลือ
แต่มันทำไม่สำเร็จ
กี่นาที
แน่จริงแฉมาสิครับว่ามันไม่ใช่
แต่เดี๋ยวผมจะเช็ค
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดมิดได้ยังไง
ของเขา
ยอมรับเสียเถอะหน้า
ใกล้จะจบแล้ว
ก็พวกคุณแตกแยกกันนะต้องการชิงอำนาจกันนะพี่อยากเป็นนายกอะต้องการเล่นงานน้องอะ
ศรัณย์วุฒิ
มันก็ต้องเกิดปัญหาแล้วก็มาโทษฝ่ายค้านว่าไม่ให้ความร่วมมือที่บอกว่าใบเสร็จนี่นะมีหลักฐานไหมนี่เป็นหลักฐานจริงๆและยืนยันได้เลย หมดอำนาจเมื่อไหร่ก็โดนไล่ต้อนไล่บี้เหมือนกันเมื่อนั้น
ครับสรันครับครับ
นะฮะเพราะว่าหลักฐานการคอร์รัปชันมันไม่มีหมดอายุความนะครับใบเสร็จอยู่ตรงนี้ท่านมีอำนาจยังไม่มีใครทำได้ประเด็นที่สองท่านพูดถึงเรื่องรถถัง นะใบเสร็จผมให้เมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมจะยกให้ท่านไปดูเลยแล้วก็แน่จริงอย่าให้ศาลอย่าไปมุบมิบเรื่องสัญญานะผมขอดูสัญญา ผมสงสารอัยการสูงสุดนะผมบี้ไปหลายครั้งมีอำนาจศาลสั่งไปเนี่ยท่านยังอึดอัดใจเลยผมพูดแค่นี้ก็แล้วกัน
ครับ
นะเรื่องรถบัสก็เหมือนกันเนี่ยใบเสร็จอยู่เนี่ยล็อกสเปคเนี่ยซื้อกันตั้งโอ้โห 2-3 พันล้านนะท่านไม่รู้เรื่องเลยล็อกสเปคแบบสุดยอดเลยนะประมูลขาดไป 0.44 1% ยังไม่ได้เลยจากงบกลางมันเก่งขนาดนั้นนะท่านไม่รู้เรื่องเลยนี่แหละคือเงินคนชั่วแหละครับนี่แหละนะแล้วเรื่องงบกลางก็เหมือนกันเนี่ยท่านไปซื้ออาวุธท่านไปใช้อะไรต่างๆเนี่ยเอามาชำแหละสิครับว่าท่านใช้จริงหรือไม่จริง
ครับ
จะมาพูดลอยๆกลับขอบคุณมากท่านประธานครับ
ครับครับท่านนายกจะ ท่านนายกจะชี้แจงเพิ่มเติมได้นะครับครับ
เป็นไง
ในเรื่องของใบเสร็จเมื่อกี้ขึ้นมา
ครับ
เมื่อกี้ถือกระดาษ
พี่บอกว่าโชว์ใบเสร็จ <laughs> ได้ด้วยเหรอแบบเนี้ย
มิติใหม่ มิติใหม่ของใบเสร็จการทุจริตนี่
ค่ะ
มันจะไม่ใช่ได้ไงผมเขียนมาเอง เพิ่งปริ้นออกมา โอ้เราจะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติเหรอ
โอ้แก top form มาก แล้วน้องจำได้มีเหตุการณ์ที่ไม่ได้เวลาอภิปรายใช่ไหมแล้วไปเผาโลงด้วยเหรอ ข้างนอกอะ
ใช่ถึงนอกสภาเดี๋ยว คือเป็นนักการเมืองที่สีสันจัดจ้านมาก
ค่ะ
แล้วถ้าไปรวมไทยสร้างชาติจริงนะ โอ้โหในงานนี้น่าคิดว่า นั่นแสดงว่า แกเนี่ยอ่านทิศทางลมรวมไปถึงสายสัมพันธ์ต่างๆนานาเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะชัดเจนยิ่งตัดโอกาสแลนสไลด์ทักษิณน่ะมันยิ่งเป็นตัวบอกไง
อ๋อ
นะคือเปรียบเทียบเหมือนกับ นกแสกไปเกาะบ้านเนี่ยก็มีคนตายนึกออกไหม อันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือย้ายออกมาแล้วเนี่ยหมดทางแลนสไลด์
เออ
นะเป็นสัญญาณบอกเหตุ
ค่ะ
นะ นี่อันนี้ใบเสร็จในตำนานนะส่วนรวมไทยสร้างชาติเหตุผลที่คุณศรัณย์วุฒิเนี่ย
อืม
บอกว่าจะย้ายไปคือหนึ่ง คือชาวบ้านเขาชอบผลงานลุงตู่
อืม
แกบอกว่าแกไม่ชอบเผด็จการ
ค่ะ
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาชอบผลงานลุงตู่ ก็กึ่งๆยอมจำนนกับ ความต้องการของประชาชน
ค่ะ
นะแล้วก็เรื่องนโยบายนะทีนี้ล่าสุดรทสช.เนี่ยมีการเผยแพร่ เป็นโปสเตอร์ที่เอาไปแปะตามที่ต่างๆแล้วด้วยนะ
ค่ะ
นโยบายนะฮะ
อืมนี่
นี่อันนี้ บัตรสวัสดิการ
ห้า
plus
มี 5 นโยบายนะ Kick Off Campaign ทำแล้วทำอยู่ทำต่อค่ะ นี่บัตรสวัสดิการ plus เพิ่มสิทธิเป็น 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ ใช้สิทธิ์ฉุกเฉิน 10,000 บาทต่อคนค่ะ
คืออันนี้ก็คือที่นายกพูดบนเวทีไงเดี๋ยวกลับไปเมื่อสักครู่นะฮะ
เวทีค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่เพิ่มข้อมูลใหม่มาคือ ใช้สิทธิ์ฉุกเฉิน10,000 บาทต่อคน
อ๋อ
อันนี้เนี่ย หลักคิดมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจนะ หรือว่า มีหลักคิดว่าก็จะได้เงิน 1,000 บาทต่อเดือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฉุกเฉินเนี่ย
ค่ะ
ก็เอาตรงนั้นแหละเป็นเครดิต
เออ
เหมือนมีเงินเข้าอยู่แล้วทุกเดือนเดือนละพัน ก็เอาตรงนั้นเป็นเครดิตนะเป็น10,000ไปเลย ก็10 เดือนไง หลักคิดมาจากไหนอันนี้รอคำอธิบายเพิ่มเติมนะ ถัดไปอีกอันนึงฮะ เนี่ย
กองทุนฉุกเฉินประชาชน 30,000 ล้านบาทค่ะ กองทุนฉุกเฉินประชาชนนะ
ครับ 30,000 ล้านเลยนะ
ค่ะ แล้วก็มีปลดหนี้ด้วยงาน ก็ทำงานค่ะ สร้างอาชีพนะคะ แล้วก็ปลดหนี้ด้วย คืน 30% เงินสะสมชราภาพผู้ประกันตนไหม ค่ะ
คืน 30%
ค่ะ นี่อันนี้อีกอันหนึ่งหรือกฎหมายที่รังแกประชาชนและที่เป็นอุปสรรคการทำกินค่ะ
นี่ คืน 30% เงินสะสมชราภาพผู้ประกันตนมาตรา
ค่ะ
33 นะ อันนี้เป็นชุดนโยบายล่าสุดที่มีการเผยแพร่และบางส่วนก็ไปทำเป็นโปสเตอร์ทยอยไปติดตามถนนแล้วนะ อันนี้คือรทสช.นะ